ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนี้ละกันไม่รู้ว่าแฟนคลับจะตีหรือเปล่านะคะสำหรับเรื่องราวความรักของคุณเบลล่าแล้วก็คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะล่าสุดนะคะเพราะมีแฟนคลับเนี่ยไปขอถ่ายเซลฟี่
ค่ะ แล้วยังไง
แบบว่าสองคนเนี่ยเขาไปกินข้าวกันพอดีโอ้ยก็เลยเซลฟี่กลับมานะคะแต่จากภาพดังกล่าวนะก็กลายเป็นดราม่าย่อมๆค่ะเมื่อมีแฟนคลับของสาวเบลล่าบางกลุ่มนะออกอาการไม่พอใจพร้อมออกตัวป้องแทนนางเอกขวัญใจนะคะว่าไม่พร้อมจะร่วมเฟรมออกสื่อกับพระเอกรุ่นพี่ค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะฟากแฟนคลับหนุ่มเวียค่ะก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันประกาศขอทวงคืนหากฝั่งนางเอกสาวไม่เต็มใจจริงๆนี่ไงนะฮะล่าสุดค่ะสาวเบลล่ามาร่วมงานอีเวนต์แรกนะหลัง
ค่ะ
admit ค่ะด้วยอาการลำไส้อักเสบก็ได้เคลียร์ชัดทุกเรื่องที่ข้องใจนะคะได้ฟังกันทั้งเรื่องดราม่าแล้วก็แฮชแท็กหวานที่หนุ่มเวียนั้นโพสต์ลง Instagram ส่วนตัวจะหมายถึงเจ้าตัวหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
พอพี่เขาทราบข่าวก็มาเยี่ยมมาให้กำลังใจค่ะ พี่เขาไม่ได้แท็กหาหนูโดยตรงหนูก็เลยไม่รู้ว่าเขาหมายถึงเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปถามพี่เขาดีกว่า ไม่ถามค่ะ <laughs> นั้นก็มีโอกาสได้ไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบลเคารพความคิดเห็นของทุกคนแล้วเบลก็ไม่อยากจะออกความคิดเห็นตรงนี้สักเท่าไหร่อะค่ะ คือเบลมองว่าเบลดูที่ตัวเบลดีกว่าว่าถ้าเบล ทำถูกต้องตามกรอบหรือว่าตามกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับสถานะเหรอคะเบลเอาเป็นว่าแบบเบลไม่ได้ปิดบังอะไรอะคือก็อย่างที่บอกคือคุยก็บอกคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ปิดบังว่าถ้าจะไปไหนมาไหนอะไรยังไงจะต้องแอบ เป็นอย่างนี้ไปก่อนมันก็ดีนะค่ะ
คุณคะก็พี่เขาก็มาเยี่ยมนี่ไงประโยคนี้ราคาเด็ดมากๆเลยนะคะส่วนพี่แมวจ๋าจะเป็นใครเดี๋ยวเจอคราวหน้าเจอพี่เวียเดี๋ยวจะถามมาฝากแล้วกันนะคะคุณ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ